อันตรหิตา ภควตา ภควโต ปุระโต ปะตูระหังสุ อะถะโข ตา เทวตา ภควันตัง อะภิวาเทตวา เอกะมันตัง อัฏฐังสุ เอกะมันตัง ฐิตาโข เอกา เทวตา ภควันโต สันติเก อิมังคาถัง อาภาสิ มหาสมโย ภวนัสมิง เทวกายา สัมมาคตา กตัมหะ อิมัง ธัมมสมยัง ทักขิตาเยวะ อปาราชิตสังคันติ อะถะโข อปราเทวตา ภควันโต สันติเก อิมังคาถัง อาภาสิ ตตรา ภิกขโว สัทธามหังสุจิตตัง อัตโน อุโช กมะกังสุสาธิวะ เอตานิ คาเหตวา อินทริยานิ รักขันติ ปฏิตาติ อะถะโข เอปราเทวตา ภควันโต สันติเก อิมังคาถัง อาภาสิ จิตวา ชีลัง จิตวา ปริขัง อันทะขีลัง โอหัจจมาเมชา เตจะสัน เตจะรันติ สุทธาวิมาลา จักขุมาตา สุทันตุ สุสุนคตา สุสุนาคติ อะถะโข อปราเทวตา ภควันโต สันติเก อิมังคาถัง อาภาสิ เยเกจิ พุทธัง สนังคตา เสนะเตสมิขันติ อปายะภูมิงปหายะสัมมานุ สังเทหังเทวกายานังปริปุเรนสันติติ อะถะโข เทวตาภิกขุ ภควาภิกขุอมันเตสิ เยภยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสนิปติตาหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอจิตังมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมะเยวะเทวตาสนิปติตาอเหสุง เสยถาปิไมหังเอตาระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาตคาสัมมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมะเยวะเทวตาสนิปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตาระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานัง นามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเตสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนันทสุสาธุกังมนิ มนสิกโรธาภสิสามิเพวะเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควันโตปัตตาสสงภควตาเอตทะโวจะ สิโลกัมมนุสสสมิยะถาภุมมาจตัน จัทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพลังปะหิตัตถาสมาหิตาปุถุสิหวาลี สิหวาสัลลีนะโลมะหังสพัมภิสัมพุโน พิสังพุโนโอตมานาสาสุทธาวิปัสสัน นมะนาวิลาภิญโญปัสสเตยตวาวาเนกปิรทเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสเนนเตเทวกายาภิกันตาเตวิชนาถาภิกขโวเตจะตมะกนุสุตวาพุทธัสสะสาสนัง เอตาสปะราหุยานังอามนุสาทัสสนังอเปเกสมัทธกุงสาสังอัทนาตัตตรังสตังเอเกสาสัง อมนุสานะมัทธสง อเปเกนันตมัทธคุงทิสาสภาพุตตาอหุงปัญจสัพพังอภิญญายาภวิคิตวนาจักขุมาตาโตอมันตยิสถาสวเกสเนนเตเทวกายาภิกันตาเตวิชนาถาภิกขโวเอวหังกิตยิสามีคิระหิอนุปโสสัตตสสายคาวายขากุมมากปิรัทวาอิทธิมันโตสุติมันโตวันวันโตสุชิโนมุทมานาภิกมุง ภิกขุนังสัมปติวนังชาหสาเหมวตายาขานันตวนิโนอิทธิมันโตสุติมันโตวันวันโตสัสสิโนมุทมานาภิกมุง ภิกขุนังสัมปติวนังสัตตาคิราติสหัสสายคานันตวนิโนอิทธิมันโตสุติมันโตวันมันโตสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุ ภิกขุนัง สมิติง วนัง อิเจเตโสฬหสหัสสหัสสา ยักขานาตะวันนิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุ ภิกขุนัง สมิติง วนัง เวสามิตา ปุถุสตายะขานาตะวันนิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุ ภิกขุนัง สมิติง วนัง กุมภีโรราชาไขโก เวปุรัสสะนิเวสนัง ปิญโยนัง สัตตสหัสสัง ยะขานังตะ ยะขานัง ปะยีรุปะระสาสติ กุมภีโรราชาหิโก ปัสสาคะสมิตัง วนัง ปุริมันจัตถิสังราชาตถารัตโธ ปสาสติ คันธัพพนัง อธิปติ มหาราชาสสิโส ปุตตาปิทัสสะ ภะคะโว เหนะมามหาปลา อิทิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต สัสสิโน โมทะมานา อภิกามุ ภิกขุนัง สมิติง วนัง ทักขิณัญจะทิสังราชาวิรูปโข ปสาสติ กุมภาทานัง อธิปติ มหาราชาสสิโส ปุตตาปิทัสสะ ภะคะโว เหนะมามหาปลา อิทิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต สัสสิโน โมทะมานา อภิกามุ ภิกขุนัง สมิติง วนัง ปัจจิมันจะทิสังราชาวิรูปักโข ปสาสติ นาคานาคานัง อธิปติ มหาราชาสิโส ปุตตาปิทัสสะ ภะคะโว หินะมามหาปลา อิทิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต สัสสิโน โมทะมานา อภิกามุ ภิกขุนัง สมิติง วนัง อุตรัญจะทิสังราชาวิรุกุเวโร ตปสาสติ ยักขานัง อธิปติ มหาราชาสิโส ปุตตาปิทัสสะ ภะคะโว หินะมามหาปลา อิทิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต สัสสิโน โมทะมานา อภิกามุ ภิกขุนัง สมิติง วนัง ปุริมันทิสังตถารัตโธ ทักขิเนนะวิรุฬหโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโข กุเวโร อุตริงทิสัง จัตตาโรมหา เตมหาราชาสมันตาจัตโรทิสาทันธรรมนาอิทังสุวาเนกปิรัทเวเตสังมายาวิโนหาสาหาคูวันจนิสัทธามายากุเวตุเวนตุวิภูจะวิภูโตสหสัทธโนมสมาเสโทจะกินุปันถุนิพันธุจะปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะตจะมาตาลิจะจิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโกเจ วาติมพรุสริยวัชสาเตเอเตจันเยจะราชาโนคันทัพพสาหาราชุภิโมทมนาภิกามุภิกขุนังสมิติวนังอาตาคูนาภาสนาคาเวสาราสหตชกากัมพสะสตาราอาคูปายาคาสหยาติภิเอวนาตถารัฐจะอาคูนาคาสัจโนเอราวันนามหานาโคสุปคัสมิติวนังเยนาคาราเชสหสาหารันติทิปาทิชาปคีวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนะมัชฌปัตตาจิตราสุปันนาอิติเตสะนามังอาภะยันตทานาคาราชานามาสิสุปันนโตเขมมากาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปะ หยันตานาคาสุปันนาสนะ สนะมะกังสุพุทธังชิตาวชิระหะเถนะสมสมุทังอสุราจิตาภาตาโลวสาวเสเตอิทิมันโต ยสันสิโนกลกัญชามหาวิสมาอสุราธนาเวขัสสาเวปจิตติสุจิริจะ ปหาราโทนะมุจิสหะสตัญจะปริปุตตานังสเพเวโรจนัมมกาสนหิตวะภรินเสนังราหุปัทธมุทะรมุปาคามุสมโยธานิพัทเตภิกขุสัมมิตังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวโยตถาคมุงสุวรุณาวรุณเทวาสมุจยสาสหเมตตากรุณากายกาอาคูเทวายสันสิโนทัสเตสดากายาสัพเพนันตปนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตสันสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังเวนทุจะเทวาสหริจะอาสมาจทุวายา จุเวจามาจะทันสุปนิสาเทวาจะทัม จะทัมมาคูปุรคิตาปุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานัก ทัตตานิปุรคิตวาอาคูทารวหา ทา ทวระหากาวาสุนังวาสโวเสโทสักโกปะกากุลินทโททัสเตสรากายาสัพเพนันตวนิโนอิทิมันโตสุติมันโตวรวันโตสันสิโนมุทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอาตาคูสะภูเทวาชรามัคคิสิขาริวะอริทกาจะโรชาจะอุมมาปุพพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอาจุตตาจะอเนชกาสุริยรุรุจิราอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทัสเตสทากายาสัพเพนันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตสันสิโนมุทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมนามหาสมนามนุสสามนุสุตตมาคิทธาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาทาคูหารโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปะระคามหาปะระคาอาคูเทวาสันสิโนอาสเตสรากายาสัพเพนันตวนิโนอิทิมันโตสุติมันโตวนวันโตสันสิโนมุทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสุการุมหาอรุณา อาคูเวคานาสาสหะโอทาตะขยหะพมุขาอาคูเทววิจักขณาสทามัตตา หาราคาชามิสกาจยสันสิโนทานายังอาคาปชุนโนโยทิสาปปิ อภิปัสสติทัสเทสถากายาสัพเพนันตปนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตสันสิโนโมทมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนังเขมยาตุชิตายามากันทกาจยสันสิโนสัพพิตาสลามาสิทธาชุตินามาจะสวานิมานาราติโนอาคูอาดาคูปรานิมิตาทัสเตสถากายาสัพเพนันตปนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตสันสิโนโมทมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนังทัสเตเทวนิกายาสัพเพนันตปนิโนนามาวยเยอาคัจฉุงเยจันเยสทิสาสหะ ปวุฒชาติมังคีรังโอคตินามานาสวังทักเข โมคาตะรังนาขังจันทังวะอาสิตาติตังสุมัมสุพัมมะปารมัตโตจะปุตตาอิทิมะโตสหะสันนังกุมาโรติโสจะสุปคัสสมิติงวนังสหัสพัมมโลกานังมหาพัมมติทิตติอุปปันโนชุติมันโตภามะกายโยยสันสิโส ทัสเสทะอิสระอาคูปัญเจกะวะสวัตถิโนเตสัญจมัชโตอาคาปริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสภามะเกมาลเสนาอภิกามิปัสสะกหัสสะ ทันมันทิยัง เอถาคันหาธรรมัทธะราเคนาภัทธมัทุโวสมันตาปริวาเทเรธะมะโวสุจิทะโกจินังอิติตัทธมหาเสโนปัญหาเสนังอเปสยิปนินาตระมหัจจะสารังกัตวานะเพระวังยถาปวุสโกเมโขธนะยันโตสวิชุโกตโท ตะทาโส ปะจุฑาวัฑฒิ สังกุฏโฐ อะสะยังวะเส ตัญจะ สัพพัง อภิญญายะ วะวักขิตวานะ จักขุมา ตาโต อามันตะยิ สัตถา สาวะเก สาเน ระเต มาระเสนา อภิกันตา เต วิชนาถา ภิกขโว เตจะ อาตัปปะมะการุง สุตวา พุทธัสสะ สาสะนัง วีตะระเหหิ ปะกามุง เนสัง โลมัมปิ อิชะยุง สัพเพวิชะสังคะมา ภยาติตายาสันสิโน โมทะ โมทันติ สหภูเตหิ สวกาเต ชะเนสุตาติ บทสวดมังคลสุตตัง